เฮ้พวกวันนี้พวกเราตัดสินใจจะถ่ายทำการทดลองในห้องแลบเคมี
ฉันเคยอยากลองทำอะไรแบบนี้มาตลอดเลย
พูดตามตรงนะฉันกลัวมากเกินไปที่จะลองทำการทดลองพวกนี้
ไม่ต้องกลัวนะสแตนลีย์มันจะสนุกจริงๆฉันมั่นใจเลย
หยุดคุยกันเธอมานี่ทุกคนเริ่มทำกันเลย
โอเค สีสันหลากหลายมากมาย
ลองคิดดูสิถ้าเราผสมอะไรผิดแล้วกลายเป็นสัตว์ประหลาดมันคงจะเท่มากเลย
ใช่แน่นอนแล้วก็แม้แต่ซูเปอร์ฮีโร่ด้วย
จริงเหรอเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ถ้าอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่แค่เลื่อนลงไปใต้คลิปนี้แล้วกดปุ่มสมัครเลย
จริงเหรอแค่กดติดตามก็พอใช่ไหม
พวกเราเริ่มกันได้หรือยัง
มาเลยทุกคนพร้อมแล้วนะ
ฉันสงสัยว่ามันคืออะไรนะ
ฉันว่าเราน่าจะทำอันใหญ่สีแดงต่อไปนะ
สีแดงสำหรับกดติดตาม
นี่มันอะไรอีกแล้วเหรอ
ช่างมันเถอะแค่เพิ่มมันเข้าไปก็พอ
ขอโทษนะคะครูแบบนี้มันปลอดภัยหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องห่วงนะ
นี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
นั่นมันควรจะเกิดขึ้นแบบนั้นเหรอ
ดูเจ๋งมาก
เธอทำอะไรลงไปเหรอ
โอ้พระเจ้า
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันรู้สึกถึงพลังที่เหลือเชื่อ
อะไรนะ
ขอบคุณนะเด็กๆตอนนี้ ฉันสามารถแสดงให้โลกเห็นตัวตนที่แท้จริงของฉันได้แล้ว
โอ้หัวฉันพวกนายโอเคกันไหม
นั่นมันอะไรเหรอ
พวกนายจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
สิ่งที่ฉันจำได้คือเรากำลังเติมของเหลวบางแล้วจู่ๆก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่
อาจจะนะแล้วครูของเราอยู่ที่ไหนเหรอ
เขาคงได้ยินเสียงระเบิดดังแล้วตกใจเลยวิ่งหนีไป
พวกนายฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะคิดว่าเราควรไปพักกันหน่อย
ใช่แล้วเราควรกลับบ้านกันเถอะ
สาม สอง หนึ่งไปกันเลยโอ้โห
เราทำแบบนั้นพร้อมกันได้ยังไง
นั่นมันอะไรน่าแต่ยังไงก็กลับบ้านกันเถอะ
ใบไม้นี่มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เหรอนี่มันแกล้งกันเล่นหรือเปล่าทำไมถึงมีใบไม้เยอะขนาดนี้อะไรเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้นี่มันต้องเป็นการแกล้งกันใช่ไหมใบไม้เยอะขึ้นเกิดอะไรขึ้นเหรอฉันต้องรีบไปอาบน้ำแล้วขอเวลาส่วนตัวหน่อยอาฉันดูเหมือนพุ่มไม้จริงๆดูฉันสิน้ำทำให้ฉันโตเป็นพุ่มไม้แล้วฉันควรทำยังไงดี
พวกนายฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ไม่ว่าฉันจะทำอะไรฉันก็รู้สึกร้อนฉันต้องการความสดชื่นวันนี้อากาศดีใช่ไหมน้ำเดือดพวกเราลองอีกครั้งกันเถอะมีอะไรแปลกๆกำลังเกิดขึ้นนะ นั่นไงมาวัดอุณหภูมิของฉันกันเถอะ อะไรนะสองร้อยยี่สิบองศาฉันบ้าไปแล้วหรือยัง มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันอาอา
ฉันต้องออกไปเดินเล่นหน่อยมาหาอะไรกันเถอะ อู้ตัวเลือกยากนะโอเคเอาอันนี้อีไม่เอาอันนั้นแน่นอน อันนี้ก็อาจจะใช่แต่ว่ายังไม่เอาดีกว่า มือฉันเย็นจนแข็งไปหมดเลยเดี๋ยวนะนี่มันอะไรเป็นไปได้ยังไงมันหนาวมากอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ชุดก็ด้วยเกิดอะไรขึ้นนี่มันน้ำแข็งนี่นา ฉันจะออกไปข้างนอกแบบนี้ได้ยังไงล่ะ อะไร ฉันไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆ โอเคแล้วไงต่อ หืมอะไรนะหืม อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปบอกพวกเขา
พวกนายมีเรื่องบ้าคลั่งเกิดขึ้นกับฉันจริงๆ
เหมือนกันกัน
ใช่มันแปลกจริงๆนะ
ดูนะฉันจะให้คุณดูอะไรบางอย่างที่ต้องทำให้คุณตกใจแน่ๆดูนี่สิ
ก็แค่ข้าวโพดเอง แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ดูข้างใน ป๊อปคอร์นสด
งั้นคุณเปลี่ยนของให้เป็นข้าวโพดคั่วได้เหรอ
ไม่ใช่ Maria ฉันมีพลังไฟจริงๆนะ
นั่นเจ๋งมากเลยอีวานแต่ลองดูนี่สิ
ว้าวนี่มันอะไรคุณเป็นมนุษย์ใบไม้เหรอ
พวกเขาเรียกฉันว่าบุตแมน Maria นี่สำหรับเธอ
ขอบคุณนะแต่ฉันกลัวว่ามันจะเย็นมือเวลาฉันถือ
เธอพูดว่าอะไรนะ
โอ้มาเถอะทุกคนก็ชอบดอกไม้ทำไมคุณไม่รับไปล่ะ
โอเคฉันบอกแล้วนะ ดูสิ
อะไร
ฉันมีพลังควบคุมความเย็น
พวกนายฉันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ฉันคิดว่าเรากำลังกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่กันแล้ว
ถ้าอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่จริงๆเราต้องมีอะไรบางอย่างเพิ่มเข้ามา
หมายความว่ายังไงอะไรนะ
เดี๋ยวฉันกลับมา
ผู้ชายฉันทำอาหารทุกอย่างที่อยากได้ในเวลาไม่ถึงห้าวินาทีได้เลย
ตอนนี้ฉันสามารถแอบซ่อนในป่าไหนก็ได้ที่ฉันอยาก
พวกเราเราจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่และเราจะช่วยโลกกัน
โอ้มาเถอะนา
นี่
โอ้นี่มันอะไรเนี่ย
นี่คือชุดใหม่ของพวกเรา
นี่มันดีจริงๆนะ
อืมฉันคิดว่าฉันชอบชุดที่พอดีตัวมากกว่า
เอาละสแตนเราอยู่ทีมเดียวกันนะดังนั้นนายต้องใส่เหมือนกันโอเคทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้าง
ฉันรู้สึกเยี่ยมมาก
ผมคือสแตน
โอเคนะซูเปอร์ฮีโร่ได้เวลาลุยงานกันแล้ว สาม สอง หนึ่งซูเปอร์ฮีโร่
พวกมนุษย์ร่ำรวยทั้งหลายวันของพวกแกใกล้จะหมดแล้ว ไม่มีใครสู้ฉันได้หรอกนั่นหมายความว่าอีกไม่นานโลกนี้กับพวกแกทุกคนจะตกเป็นของฉัน
ฉันต้องปิดเสียงเตือนรถ ใช่ฉันจำได้แล้ว ใช่ฉันเข้าใจ แล้วมันใช้ได้ผล โอ้เกิดอะไรขึ้นเหรอ
สวัสดีครับ ถ้าคุณช่วยไปส่งฉันที่สถานีตำรวจได้ไหม
แกเป็นใครกันแน่เนี่ย
ฉันเป็นซูเปอร์ฮีโร่และฉันมาที่นี่เพื่อจัดการกับคุณที่ขโมยรถคุณนั่งตรงนี้แล้วคิดถึงสิ่งที่คุณทำฉันจะไปตามตำรวจมา
เฮ้ ไปกันเถอะไปกันเลย
ทำได้ดี
เงียบเงียบ โอ้เงิน
มีอะไรให้ฉันช่วยไหมครับค่ะ
แกเป็นใครวะเนี่ย
ฉันเองคนที่จะส่งคุณเข้าคุกแล้ว ก็อีกอย่างนะช่วยกดไลค์ใต้คลิปนี้เร็วๆด้วย
แบบว่าอะไรนะ
โอ้ไม่ใช่สำหรับคุณหรอกพวกนายรีบกดไลค์วิดีโอนี้เดี๋ยวนี้เลย และคุณควรยกมือขึ้นไปในอากาศ
เฮ้หนุ่มน้อยไปทำการบ้านเถอะ
ฉันจะให้คุณห้าวินาที
คุณคิดจะทำอะไรเหรอ
สี่ สาม
เอาละมาเถอะใช่มาเถอะ
สอง หนึ่ง การทำลายของคนอื่นมันไม่ดีเลยนะ
โอ้ช่วยด้วยช่วยหน่อยใครก็ได้มันเจ็บมากเลย
มีใครต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า
มีใครช่วยฉันหน่อยได้ไหม
คุณต้องหยุดนิ่ง นี่น่าจะช่วยได้ ลุกขึ้นมาเร็วเข้า
โอ้ว้าวใช่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วขอบคุณนะฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยคุณนี่เป็นซูเปอร์ฮีโร่จริงๆ
ดูแลสุขภาพของคุณเสมอ
ขอบคุณมาก
วันแรกที่ฉันได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่
บอกลาชีวิตของพวกคุณเถอะ แกนะไอ้ตำรวจขี้แพ้
คุณทำลายมนุษยชาติไม่ได้หรอก
คุณนี่ตลกจริงๆ ใครจะหยุดฉันได้ล่ะคุณเหรอ
เรามีฮีโร่หน้าใหม่ในเมืองของเราไม่ช้าก็เร็วพวกเขาจะมาหาคุณแน่นอน
เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน
และแล้วฉันจะจับเขาไว้แล้ว ก็โยนเขาไปคุณน่าจะอยู่ตรงนั้นนะมันสุดยอดมากเลย
เยี่ยมมากเลยนะสแตน
สวัสดีจ้าคนดีของฉัน
ใครกันเนี่ยบนโลกนี้
ฉันไม่รู้
ฉันเป็นคนสุดท้ายที่คุณจะเห็นในชีวิตของคุณ
ฉันจะทำให้เขาออกมาเต้นให้ดู
ไปเอาเขามาเลยอีวาน
รับไปเลย
ฮ่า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 ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของพวกเธอนะเด็กๆการทดลองเคมีของพวกเธอทำให้ฉันมีพลังวิเศษ
ได้ยินเสียงเขาไหม ฟังดูเหมือนครูเคมีของเราเลยนะ
คราวนี้เราจะต้องสั่งสอนเขาแล้ว
เฮ้คุณ
พวกเราไม่กลัวคุณหรอก
ฉันนึกว่ามันจะง่ายกว่านี้เยอะเลย
เห็นด้วย
เราจะทำยังไงดี
ใจเย็นใจเย็นนะเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่
เอใช่
แล้วเราต้องร่วมมือกันเป็นทีม
ใช่
เราทำได้ ไม่ไม่ไม่อย่ายิงอย่ายิงพวกเรายกมือขึ้นแล้ว
การยอมแพ้เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดนะ แล้วอีกคนล่ะอยู่ที่ไหน
กำลังหาฉันอยู่เหรอ
โอเค Maria ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว
มาเถอะอีวานยิงครั้งสุดท้ายเร็วเข้าจัดการเขาเป็นไปไม่ได้เราทำสำเร็จแล้ว
ขาดน้ำ
นั่นมันเจ๋งมากเลย
<laughs> เราทำให้เขากลายเป็นน้ำเหลวเลย ดูนี่สิเอย
การเป็นซูเปอร์ฮีโร่นี่มันเหนื่อยจริงๆนะ วันนี้ไม่ต้องช่วยโลกแล้วนะ
Maria คุณโอเคไหม สวัสดีมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่า
พวกนายฟังนะอยู่ห่างจากเขาไว้เขากำลังพยายามจะฆ่าเราเขาเป็นซูเปอร์วายร้าย
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นฉันเป็นครูของเธอ
สแตนเดี๋ยวก่อนเขาอาจจะเป็นครูของเราจริงๆนะ
แล้วซูเปอร์ฮีโร่ล่ะ อาชญากรรมทั้งหมดนั้นคุณอยากจะครองโลกใช่ไหม
คุณพูดถึงอะไรนะ คุณผสมส่วนผสมผิดจนเกิดระเบิดที่ทำให้ทุกคนหลับไปเลยนะ
โอ้จริงเหรอฉันรู้สึกโล่งใจจริงๆ
ฉันนึกว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยนะ
โล่งใจที่มันจบลงแล้ว
ฉันอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วช่วยโลก
คุณนี่บ้าจริงๆเลยนะ
ดูสิว่าคุณทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิงขนาดไหน
เราขอโทษ
เราขอโทษ
ขอโทษ
ทุกคนโดนทำโทษหลังเลิกเรียน